บ้านอนาถบินิกาเศรษฐีเศรษฐีผู้ใจดีใจบุญอนาถวินิกาเศรษฐีนั้นเป็นเศรษฐีที่ค้าขายจากแคว้นโคศลแล้วก็แคว้นมคตแคว้นโกศลก็มีพระเจ้าเศษนิโกศลแคว้นมคตก็มีพระเจ้าพิพิสารจากที่ท่านมีเพื่อนอยู่ที่มีเพื่อนที่แคว้นมคต ก็ไปค้าขายพวค้าขายก็ได้ไปทําบุญทําอะไรก็ได้ฟังธรรมก็ได้สําเร็จเป็นโสดาบันพอสําเร็จโสดาบันก็นิมนอาพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่แวนโกศลน,นี้แล้วก็ได้มา,าจำพรรษาครับก็พระเจ้าก็ได้อยู่วัเชตะวัน19พรรษา คำพรรษาถึง19พรรษานะครับได้ยกวัดอุปาลรามอีก6พรรษาที่นางวิสาขาสร้างถวายวระพุทธเจ้าก็อยู่แคนโกศลน,นี้25พรรษาการที่พระองค์อยู่นี้ก็มันสปายะนะครับดูลักษณะอากาศก็เย็นสบายแล้วก็เหมาะในการที่จะ,ะแสดงธรรมแล้วก็พระสงฆ์ก็ ขึ้นไปภูเขาหิม,มาลัยเครื่องอยู่ไม่ไกลประมาณ5กิโลขึ้นไปก็พอขึ้นไปภาวนาขึ้นมาก็มาติดขัดสิงใดก็ลงมาถามบุทธเจ้าแล้วก็ขึ้นไปใหม่จนํำเ็็เอลหันมากมายครับละวงก็แสดงธรรมเทศนาที่วัดเชตวันนั้นมากมายหนึ่งนั้นก็คือมงคล31ประการก็ทำให้ได้เทวดาและก็มนุษย์ได้รู้ว่าสิ่งใดในโลกนี้เป็นมงคลแห่งชีวิต ดังนั้นอนาถวิกาเศรษฐีก็ได้สร้างโรงทานสร้างเรีวยกว่าให้แก่คนยากไร้อนาถคนยากไร้บินฑิกะคือก้อนข้าวคือให้อาหารหแก่คนยากไร้แต่ก่อนท่านชื่อว่าสุทัศนะสุทสัศะสุทสัศนะสุทสัศนะแต่ว่าเมื่อได้ให้อาหารได้ให้ แก่ประชาชนจึงได้นามหมาว่าอนาถาบินทิกะเศรษฐีเศรษฐีผู้ให้ก้อนข้าวแก่คนยากไร้เอามาก็ท่านก็ได้มีลูกหลายคนมีก็ให้เป็นธรรมรงทานาแล้วก็ให้คนหนึ่งก็คนจุดท้ายก็เคยเป็นผู้ชายแล้วก็ได้ส่งไปฟังธรรมได้จนได้สำเร็จเป็นสวดาบ,บันคือจ้างไป จ้งไปฟังธรรมบัลละหนึ่งพันก็ถือว่ายิ่งใหญ่จ้างหนึ่งพันบาทหนึ่งพันก็หาปณะ,นะอะพอสำเร็จโสดาบันแล้วก็ไม่เอาเพราะว่ามันเ,เรียกว่าความเป็นโสดาบันนั้นยิ่งใหญ่กว่ารัเป็นเป็นโลกิยทรัพย์้วโลกุตระทัพ์นั้นยิ่งใหญ่มันโลกิยทรั์มันอันตรธานได้แต่โลกุตระทัพน,นั้นไม่ไม่ไม่อันตรธานนะครับ นั้นหลังจากที่เศรษฐีได้ทําบุญก็จนเหลือแต่น้ําผักดองแต่ว่าด้วยความที่ความตั้งมั่นพุทธเจ้าก็ยังถามว่านาถาวินิกาเศรษฐีอันยังดําบุญอยู่หรือเศรษฐีก็บอกว่าข้าพเจ้าจังําอยู่พระเจ้าข้าแต่ก็ทานของข้าพเจ้านั้นมันไม่ปานิษก็เหลือแต่น้ําผักดองแต่ว่าองค์ก็บอกว่าให้ แล้วก็ได้มีเทวดาได้มาบอกให้เทวดาที่อยู่ตัวตูบ้านของเศรษฐีให้มาบอกเศรษฐีให้ยกเลิกการทำบุญทำบุญทำทานแต่ว่าเศรษฐีก็ให้ได้ไล่เทวดาด้านนี้ไปเทวดาก็ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยก็จึงไปหาท้าวสก,กะาท้าวสกกะก็บอกว่าเรากา็มีวิธีที่จะช่วยท่านก็คือให้ไปเอา เงินที่เขายืมเศรษฐีนั้นไปแล้วก็ที่ฝังอยู่ม่น้ำจิราวดีแล้วก็ที่ฝังอยู่ที่ไม่มีเจ้าของนั้นมาใส่ให้ห้องให้เต็มเทวดาก็จึงได้ปฏิบัติตามสุดท้ายเศรษฐีก็ได้ทำบุญได้เลยกว่ามีปาดีฎมีความยิ่งใหญ่สมบูรณ์เหมือนดังเดิมันั้น เรียกว,ว่าเป็นผู้มีความตั้งมั่นในพระรันตนิตใแล้วก็จะไม่หวั่นไหวใน,ในการพูดการอะไรของมนุษย์หรือเทวดาอ,อันนั้นก็ถือว่าเป็นเศรษฐีที่มีความยิ่งใหญ่ในการที่จะสร้างในการจะทำะบุญการที่ได้สร้างวัดเชตบันก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้วก็ ได้หออาหารก่อคนยากไร้แล้วก็ยังได้ถวายอาหารต่อพ <c oughs> ระเจ้าพระสงฆ์ก็เป็นท่านทาบุญก็ถือว่า,าเป็นผู้ปฏิบัติตนในธรรมก็เได้ตั้งใจมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองควรทำาปัจจุบันเป็นสิ่งที่ <c oughs> ประเสริฐอันนี้ก็คือบ้าน อน,าานัตถบิณกะเศรษฐี